คนพามาเข้าสวนทุเรียนไม่ได้เข้านานแล้วมากันพี่น้อง คุณสมบัติบ่ได้พาเขามาเบิงสวนทุเรียนดนเลยได้พี่น้องมาดูด้วยกันค่ะเบิงแต่ละต้นนะคะความสวยงามตอนนี้ต้นทุเรียนแล้วก็ขึ้นทรงพุ่มแล้วเด้อพี่น้อง เข้าปีที่2ค่ะ นี่เพิ่งได้2ปีนะคะ ทุกคนต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน ตอนนี้ต้นทุเรียนเฮาคุณสมบัติบ่ได้พายางเขามาดนเฮามีพี่เลี้ยงคือกล้วยหอมทองนะคะ อันนี้คือกล้วยหอมทองฝั่งสวนทุเรียน เมื่อกี้นี่คุณสมบัติไปเอากล้วยหอมทองจากฝั่งพุ่นคือเงาะนะคะ ทุกคนมือนี้จักหน่อยนี่คุณสมบัติพาชมต้นทุเรียนจัก 2-3 ต้นนะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งนี้นะต้นทุเรียนต้นนี้ไม่มีพี่เลี้ยงเลย ต้นกล้วยพี่น้องว่าแม่นบ่มีได้มีแต่ว่าปีเมื่อกี้นี่ต้นกล้วยเฮาบ่ได้ดูแลอย่างเต็มที่ปล่อยให้เพิ่นหักเพิ่นหานไปเบิดพี่น้องแต่ปีนี้เว้ากันแล้วก็พ่อบ้านสิพากันค้ำเมื่อกี้นี่ไปทางฝั่งต้นเงาะทางพุ่นพากันค้ำแล้วพี่น้องเริ่มออกปีเริ่มออกเครือแล้วแต่ว่าเบิ่งต้นทุเรียนบ้านสวนเฮาดู อันนี้คือต้นทุเรียนบ้านสวนจำปาสาร2ปีพี่น้องเข้า2ปีแล้วเดือนกรกฎานี่นะ เห็นบ่ความสวยงามเนาะหลายๆต้นอยู่ได้พี่น้องคุณสมบัติเอาให้เบิ่งภาพรวมดีกว่าเนาะตอนนี้มีความรู้สึกว่ากล้วยเฮากำลังสวยเห็นบ่ต้นทุเรียนเฮากับเพียงกล้วยเลยนะคะโอ้คุณสมบัติบ่ได้เข้ามาเป็นเดือนนะคะเป็นหยังจังบ่ได้เข้ามาเป็นเดือนเพราะว่าช่วงนั้นให้เพิ่นมาเฮาเอาหญ้าบ่ทันพี่น้องเฮาเอาหญ้าบ่ทันก็เลยให้คนงานมาฉีดยาเฮาก็เลยบ่กล้าย่างเข้ามาตอนนี้หญ้าเริ่มปลงแล้วก็ถือว่าเบิดพิษแล้วพี่น้องเบิ่งต้นทุเรียนฝั่งพุ่นเนาะมาฝั่งนี้บัดนี้มาฟังทั้งพี่พี่น้องมาฟังทั้งพี่อู้ต้นทุเรียนคุณสมบัติบ่ได้เข้าดูกำลังต่อยอดพี่น้องกำลังออกยอดแตกยอดถือว่าสวยงามค่ะทุกคนคุณสมบัติบ่ได้เข้าอีหลีโดนแล้วปล่อยแล้วนะคะตั้งแต่ผุนมามีแต่พ่อบ้านเขามาเบิ่งต้นทุเรียนคุณสมบัติแน่ปาดแบบนี้ก็ดีใจบ่พี่น้องแต่ละต้นมีพี่เลี้ยงนะคะ ทุกคนแต่ละต้นเฮาสิมีต้นกล้วยอันนี้คือกล้วยหอมทองพี่น้องตอนนี้หน่อเพิ่นจะหลายซะเหลือเกินไผอยากได้พี่น้องเบิ่งเด้อคันคุณสมบัติออกไปแล้วนี่ <laughs> สิเป็นจังไดหน่อกล้วยคุณสมบัติสิไปขยายทางใดแน่เบิ่งต้นทุเรียนค่ะบ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนแล้วประมาณเกือบเดือนกว่าแล้วมั้งคะที่คุณสมบัติบ่ได้เข้าย่างมาสำรวจต้นทุเรียนเนาะตอนนี้พามาเบิ่งค่ะทุกคนพามาเบิ่งต้นทุเรียนต้นกล้วยค่ะ เบิ่งต้นนี้พี่น้องต้นทุเรียนบ่ใหญ่ได้แต่ว่ากวนกล้วยแม่พี่น้องได้ค้ำแล้วต้นน้ำผุนใหญ่บ่ต้นน้ำผุนใหญ่เนาะคุณสมบัติสิยังบ่ทันได้ชี้จุดลงไปเลยว่าแต่ละต้นส่ำไหนแต่ว่าให้ชี้ไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสวยงามแม่คุณสมบัติดีใจคุณสมบัติดีใจที่เห็นต้นทุเรียนเห็นต้นกล้วยในสวนนี้สวยงามเพราะว่าคุณสมบัติบ่ได้เข้ามาเป็นเดือนบอกได้ตั้งแต่เพิ่น จัดการหญ้าโดยวิธีที่บ่เหมาะสมคุณสมบัติก็เลยบ่ได้เข้ามาเพิ่นฉีดยาว่าง่ายๆมันเอาบ่ไหว ตัดเดือนหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อค่าใช้จ่ายมันแพงพี่น้อง ก็เลยใช้วิธีทางลัดเนาะ อันนี้เข้าใจกันเนาะ มาเบิ่งยอดทุเรียนพี่น้อง เบิ่งแน่ ชะลูดบ่คะ สวยจริงๆ อุ้ย สวยงาม บ่แม่นแต่สวยงามแต่ต้นทุเรียน กล้วยคือกันค่ะ ตอนนี้ความรู้สึกว่าพ่อบ้านเพิ่นก็สิเอาใจใส่นะ แต่ละต้นเดี๋ยวนี้ ปีที่แล้วกล้วยหอมทองเฮานี่ปล่อยให้เพิ่นหักไปหลาย ปีนี้ก็เลยคิดว่าเอาให้จับเจือซะนี่ พ่อบ้านเพิ่งมาตัดปีออกเด้พี่น้อง หน่อก็หลายๆ อุ้ย พอใจ มาเบิ่งคุ้มติพี่น้อง เบิ่งต้นทุเรียนคุ้มพี้แน่ ต้นกล้วยแน่ มาเบิ่งเป็นหยังคุณสมบัติถึงว่ามันหัก นอกจากพ่อบ้านเพิ่นบ่ได้เข้ามาเบิ่งแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เห็นบ่ บ่ทันได้สมบูรณ์เด้นี่ เห็นบ่นี่ เพิ่นหักก่อน นี่แหละ คุณสมบัติว่าปีนี้เฮาค้ำให้ได้ ป๊าด สะออนยอดมันพี่น้อง อันนี้คือต้นทุเรียนเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่งนำคุณสมบัติ คุณสมบัติมาสะออนแถวบาดที่นี่ บ่ได้ย่างเข้ามาเป็นเดือน 2 เดือน บัดมาเบิ่ง บ่แม่นแนวอื่นพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนามานี่ คุณสมบัติบ่ได้เข้าสวนทุเรียนเลย เข้าแต่ป่าเห็ด เพราะว่าเห็ดเฮาออกมื้อละกิโล 2 กิโล 5 กิโลก็มีแต่ละมื้อ บัดนี้มาเบิ่งต้นทุเรียนแหน่บัดทีนี้ ปาทิโท ท่วมหัวคุณสมบัติยืนแล้วนะคะ ยื่นมือท่วมหัวแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง สวยบ่พุ้นน่ะ อุ้ย ส่ำยอดต้นกล้วยเลยพี่น้อง แต่ว่าต้นฝรั่งเฮาก็มี บาดที่นี้มาเบิ่งฝรั่งค่ะพี่น้อง ฝรั่งกิมจูก็กำลังสวยงามค่ะทุกคน โซนนี้คือโซนฝรั่งกิมจูนะคะทุกคนเนาะ แต่ว่าต้นกล้วยเฮานี่ อุ้ย ต้นทุเรียนพี่น้อง คุณสมบัติสะออนต้นทุเรียน หลายคนว่าปลูกทุเรียนปลูกยาก หลายคนว่าปลูกทุเรียนปลูกยาก พี่น้องมาเบิ่งของบ้านสวนจำปาสาน ท่วมหัวคุณสมบัติแล้ว ต้นนี้แหม ท่วมหัวเลยนะคะ เบิ่งเลยค่ะ สวยบ่ พี่เลี้ยงคือกล้วยหอมทองค่ะ ปีนี้คุณสมบัติสิพยายามให้พ่อบ้านดูแลกล้วยหอมทองให้ได้ผลผลิต เพราะว่าแต่ละปีก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่เต็มที่ คือเฮาบ่ได้ดูแล เฮาก็ปล่อยให้เป็นประสบการณ์สอนเฮาพี่น้อง ประสบการณ์สิสอนเฮาว่าเฮาสิต้องดูแลแบบใด ปีที่แล้วผ่านมา เฮาก็ปลูกปีแรกของต้นเงาะ ต้นทุเรียน แล้วก็กล้วยหอมทอง ปีนี้ทุกอย่างเข้าปีที่ 2 หมดพี่น้อง เงาะ ทุเรียนก็เข้าปีที่ 2 กล้วยก็เข้าปีที่ 2 แต่ผลผลิตที่ได้แล้วคือกล้วยพี่น้อง กล้วยเฮาได้หวีได้เครือเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทุเรียนเฮานี่คันเห็นส่ำนี้พี่น้องก็ว่าดีใจนำคุณสมบัติบ่ คุณสมบัติบ่ได้เข้ามาโดน มื้อนี้เลิกงานมา 5 โมง ไปเบิ่งปลาในกระชังเรียบร้อยแล้ว ก็เลยย่างขึ้นมาเทิงสวนเห็ด เข้าไปหาเห็ดจักหน่อย ได้เห็ดปวกมาอยู่พี่น้อง ก็เลยเข้ามาเบิ่งทางทุเรียน ต้นบ่อยู่นำก็มีพี่น้อง บ่แม่นว่าสิอยู่นำเบิดทุกต้น เห็นบ่ ต้นนี้คือสิบ่อยู่แล้วพี่น้องนะคะ ต้นนี้คือสิบ่อยู่แล้ว บ่ยังนำดอกนี่ มาโซนทางทิศตะวันตก ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยงาม อ้าว มะม่วงก็ยังมีติพี่น้องพุ้นนะ อุ้ย กล้วยพี่น้อง พามาเบิ่งโซนนี้นะ โซนทางทิศตะวันตก ต้นทุเรียนเฮา ส่ำนี้ดีใจแล้วเด้คุณสมบัติ แต่ก็บ่ทันได้รอดเด้พี่น้อง จากต้นเมื่อกี้นี่ก็ใหญ่อยู่ก็ยังเสียเนาะ เพราะว่าปีนี้แล้งคักและน้ำเฮาก็บ่พอใช้ แต่ว่ารอเบิ่งปีนี้เฮาพยายามพัฒนาระบบน้ำให้มันได้หลาย ให้มันพอกับพืชผลไม้ที่เฮาปลูกตอนนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็บอกให้เลยว่ากล้วยเฮานี่เริ่มแตกยอดหลายๆ แตกกิ่งก้าน แตกหน่อพี่น้อง แตกหน่อเนาะ เบิ่งเลยค่ะ ต้นทุเรียนแหม กล้วยแหม อุ้ย คุณสมบัติบ่ได้ย่างมา 2 เดือน ตั้งแต่เห็ดออกพุ้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เห็ดออกนี่คุณสมบัติบ่ได้เข้ามาเลย กับเป็นช่วงที่เฮาจำกัดหญ้าเนาะ ทำลายหญ้าโดยวิธีการที่ว่าใส่เคมี ก็เลยบ่ได้เข้ามาเลย เบิ่งยอดทุเรียนเนี่ยพี่น้อง ป๊าด สวยงามเลยค่ะ สวยทุกด้าน อุ้ย แบบนี้ให้มันจังซี่ตลอดไปตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจ คุณสมบัติเห็นต้นทุเรียนคุณสมบัติจังซี่ก็ดีใจแล้ว มาเบิ่งแต่ละต้นพี่น้อง ฝั่งนี้ เบิ่งกล้วยนำพร้อมเลยค่ะ กล้วยหอมทองเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยหอมทอง หน่อหลายหลาย เบิ่งแน่ กำลังเป็นเครือก็มีนะคะ แต่ความสมบูรณ์ก็คือบอกเนาะ ปีนี้ก็สิพยายามให้ได้ผลผลิต แต่ว่าทุเรียนแหมมาสวยแท้พี่น้อง ทุเรียนสวยงามมากเลยค่ะ สวยจริงๆ ค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะ ต้นทุเรียนบ้านสวนจำปาสาร 2 ปีค่ะทุกคน 2 ปีนะคะ 2 ปีจ้า เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็คือกันพี่น้อง แตกยอดคือกันเลย เห็นบ่ แตกยอดเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ ว่ามันอีหยัง แตกยอดค่ะ แตกยอดเพิ่นแล้วก็อีก เบิ่งต้นนี้ อันนี้คือใกล้ทางพี่น้อง คุณสมบัติพาเบิ่งหลายต้นอยู่ต้นนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เคิ่งเด้อพี่น้อง ต้นทุเรียนเฮาหลายเติบอยู่ สวยปะคะต้นนี้ สวยงามนะคะ นี่บ้านสวนจำปาสารเด้อพี่น้อง ก็เลยเอามาฝากทุกคนว่า ทุกเทื่อคุณสมบัติเข้าแต่ป่าเห็ด นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้คือสวนผลไม้ มีหยังแน่ มีกล้วยหอมทอง มีหมากม่วง ฝั่งนี้จะเป็นหมากม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ทุเรียนพี่น้อง จากที่คุณสมบัติพาเข้าเบิ่งเห็นบ่ ต้นทุเรียนเฮาสูงสุดรวดเลย แล้วก็ตอนนี้กล้วยเฮาก็กำลังได้ผลผลิต แต่ละเหง้าพี่น้อง หน่อแทงหน่อหลายๆ นะคะ สิได้ขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้คือป่าทุเรียน แล้วก็มีฝรั่งกิมจู แล้วก็มีอินทผลัมนะคะ อันนี้คือสวนทุเรียนนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ทางนี้คือป่าเห็ดพี่น้อง ฝั่งนี้คือป่าเห็ดที่เฮาเก็บเห็ดตั้งแต่เดือนมิถุนา วันที่ 2 มิถุนาที่เห็ดดอกแรกออก แล้วก็เก็บจนฮอดซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ยังได้เห็ดอยู่พี่น้อง สิอัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อ เก็บให้เบิ่งทุกมื้อ แต่มื้อเช้านี่คุณสมบัติมีภารกิจเร่งด่วนเลยบ่ได้สรุปยอดเห็ดให้เบิ่ง มื้อเช้าได้เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ สระหน่วยนี้คือเฮาเอาน้ำขึ้นมาหดต้นทุเรียน หดต้นเงาะนะคะพี่น้อง ลืมให้เบิ่งอีกพี่น้อง ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วสวยงามนะคะ ผักบุ้งแก้วสวยงามเด้อ อันนี้คือสระ แต่ว่าหลายโพดบ่ผักบุ้งก็ได้ มาเบิ่ง อันนี้คือเห็ดตีนแฮดพี่น้อง เห็ดตีนแฮดที่มีผู้กินก็เลยเอามาให้เพิ่น เอาดอกอันจุ่มๆ เด้แล้วลูกบ่เอาบ่ ปุ้ย หลายหลาย เบิ่งปลาพี่น้อง เบิ่งปลาแล่นลังมา คันได้ยินเสียงเฮาแหม เบิ่งฮอยน้ำเลยนะคะ เบิ่งฮอยน้ำ อันนี้คือความสมบูรณ์ของบ้านสวนจำปาสารจ้าทุกคน เกษตรผสมผสานในหลายอย่างนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ